ไปลุยเลย
เนี่ยช่างไฟเหรอ
กูเป็นอะไรก็ได้เดี๋ยวเราดูเพื่อนอีกที
เป็นอะไรก็ได้เป็นแค่ข้าวหน้าเนื้อ
เดี๋ยวนี้กูแบนอีกแล้วเหรอเมื่อไหร่มันจะหยุดดักแก่สักทีวะเนี่ย
ผมชอบผมผมอ่ะ
ทุกวันนี้เวลากูคุยคุยกับเพื่อน
อัดอัดละอัดละ
กูจะพยายามไม่ใช้คำแบบนี้เว้ยคำที่ทำให้ตัวเองดูแบบเป็นคนรุ่นเก่า
อ่ะ ก็แล้วแต่พี่แล้วกัน
ใช่ใช่กูก็เลยจะไม่รู้จักข้าวหน้าเนื้อ
พี่ไม่กินใช่ไหมแค่นั้นแหละโอเควันหลังผมจะไม่สั่งข้าวหน้าเนื้อให้
ไอ้เฮียครั้งหนึ่งกูเคยโดนโดนหลอกว่าข้าวหน้าหมูคือข้าวหน้าเนื้อด้วยไอ้เฮียเพราะกูไม่รู้ กูอ้อน
ก็เป็นเนื้อไงก็เป็นเนื้อแต่ว่ามันเป็นเนื้อหมูไง
กูอ้อนแม่ อ้อนแม่แม่อยากกินข้าวหน้าเนื้อแม่อ้อนนี่ไงนี่แหละเรียกข้าวหน้าเนื้อไม่ไงไอ้เฮีย ข้าวหมูเกาหลี
ก็ก็เนื้อไงแต่ไม่ได้บอกว่าเนื้ออะไร
ถามความชอบกูชอบ
<laughs> คือแบบ
หมูมากกว่าเนื้ออีกนะ
อ่าถ้าถามว่าชอบหมูมากกว่าเนื้อไหมมันอยู่ที่ว่ามันเป็นแบบไหนอ่ะมันเอาไปทำอะไร
กูชอบ
ตอนนี้ชอบ
อ่ะเนื้อ
ตอนนี้ชอบเนื้อเขียวๆหรือเปล่า
เนื้อเขียวๆอะไรวะ
เอางี้ถ้าให้เลือกฝั่งหมูกับวัวที่มึงต้องกินตลอดชีวิตมึงจะเลือกอะไร
อ่า เหี้ยยากจังเลยวะ
อืมเลือกมาได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
มัน มันก็อยู่ที่เกรดเนื้ออีกอะบางทีคนกินอะ
คือมันมันอยู่ที่หลายๆอย่างอ่ะคือเอาจริงๆบางทีก็มีบางอาทิตย์ที่กูกินแต่เนื้อเลยก็มีอ่ะ
เมนูอีก
อย่างเนื้อตุ๋น
เพราะบางเมนูเนื้อเนื้อหมูมันก็อร่อยกว่าเนื้อวัวอะไรเงี้ยถ้ารู้สึกที่เราหากินได้อะไร
เออเนื้อตุ๋นเนื้อย่างกูก็ อร่อยนะ แต่ละกูอะถ้าเป็นตุ๋นอย่างเงี้ยเป็นย่างแบบว่าย่างเน้นเกรียมอย่างเงี้ยกูจะให้เนื้อวัวมากกว่า
เฮ้ย นี่ผมไม่ได้เล่น
ฮะมึงโดนแย่งตัวแล้ว
ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่นพี่พีท พี่ถังแก๊ส ผมจะไปหาข่าวไว้พี่เอง
โอเคเพื่อน
ตัวละครอย่างนี้หรือว่าที่เขาเอามายิงกันนะ
มามา ไว้ดูไว้ดูไว้
ส่ง <laughs> กลัวมองเห็นแมปกันเหรอ
<laughs> เชื่อใจคนสแกนไง
<laughs> ไม่ได้สแกนได้ขนาดนั้น
ทุกวันนี้กูยังไม่รู้สแกนมันสแกน
เฮ้ยแชมป์ว่ะ
เอ้าไอ้เฮียพวกเราแชมป์เหรอเนี่ย
แชมป์สกอร์
เฮียเอ้ย
ถังแก๊สเมื่อกี้มันแชมป์พี่
กูไม่โดดแล้วกันกูให้เกียรติมึงเลย
เอ้ยให้ให้แชมป์ดีกว่าให้แชมป์ดีกว่า
เออให้แชมป์เลยอะ
Do you have the power to flatten an entire galaxy in my backpack?
ไม่ทำไมหรอกเดี๋ยวไอ้ไบร์ทมันเรียนรู้อะไรผิด
แชมป์ลงไหนครับเนี่ย
ๆนั่นสินะครับ
มีกี่ตี้อะ โอ้ยโล่งๆเลยโล่งๆเลย
ไหนไหนไหน
<laughs> ไม่น่าโล่งแล้วแหละมีตีหนึ่งอะ
อย่าห่วงเลย
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ทำบทเสร็จแล้ว เอาเกมแป๊บ
เฮ้ยมึงรีบปิดจังอะประตูอะ
กูไม่ได้ปีด
หมายถึงเพื่อนอะ
โอ้โอ้
นะเออนั่นมันฉลามนี่นะ
<laughs>
เป็นไงพอใจยังครับ
กูยังไม่เห็นตัวเลยเหี้ย
ขอบคุณครับ รู้สึกรู้สึกแบบคีย์แม่งดูดีขึ้นมา
ยี่สิบเอ็ด squat สามคูณยี่สิบเอ็ดได้เท่าไหร่วะ
<laughs>
อ๋อ
หกสิบสาม
โอเคกูโง่คณิตอะ
อ่ะโทษโทษ
เมื่อกี้กูกำลังจะกดเครื่องคิดเลขอยู่นะเหี้ย
เรามีนักคณิตคิดไวอยู่ชื่อ nextchankawaii นี่ไง
ทำไมมัน กู กูคิดไวเหรอแป๊บนึงนะกูขออนุญาตปรับเมาส์ก่อนไอ้เหี้ยเมาส์แม่ง
คิด คิดไว แต่ถูกไม่ถูกหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
เออ ถ้าคิดไวแบบไม่เน้นถูกก็ได้อยู่นะ
ได้สบาย เจ็ดสิบสี่ลบแปดสิบสาม
ยี่สิบแปด
เออเออไวว่ะ
<laughs>
เชื่อ
เร็วจัดเร็วจริงเร็ว
โคตรเร็ว
เร็วจริง
จริง
โหเสียงเกมอย่างดังเลยเหี้ย
<laughs> มึงก็ปรับเสียงสิโว้ย
จริงๆผมบอกเลยนะผมชอบเกมที่มันดังแรกๆเพราะบางทีเกมเบามากเข้ามาในเกมปรับดังสุดเลยยังไม่ดังเลย
ซ้อมครับผมไม่ซ้อม
ใช่แล้ว
ผมไม่ซ้อมอะไรทั้งนั้นครับผมเล่นไปแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย เต็มเลยเสียง
skip ยังไง
ไม่รู้โว้ย เฮ้ยมีคนวะคี
ใช่ก็กูสแกนเองไง
เอาเสียงก่อนเลย
โอ้ยมันต่อยกันอยู่พี่มันต่อยกัน
ใช่ไหมเอาแม่งเลยไหมเฮ้ย
ไอ้เหี้ย skip ไม่ได้เลยเนี่ย
คือพี่สู้ได้ใช่ไหมพี่เลยจะมก
พี่สู้ไม่ได้พี่เลยสโมกนี่แหละไอ้น้อง
ผมมันตีแล้วพี่
จัดไปครับ ทำไมตีมึงได้แล้ววะ
สแกนแล้ว
ปล่อยมันระเบิดไปแล้วกัน
พี่ช่วยตรงนี้หน่อยสิ
แป๊บนึงสิพี่จะตายอยู่แล้วน้อง
โอ้ยเนี่ยผมล้มแล้วพี่
ใจเย็นไว้น้อง
ที่กูเห็นคือลูกซองใช่ไหม
ใช่ลูกสองสวนมาพี่ไปเลงตัวข้างบนผมเอาตัวข้างล่างพี่
โอเมนโอเมน
โอ้ โอ้
แอบชุบแอบชุบแอบชุบ
ใจเย็นไว้น้อง
เอ้าพี่ชุบไม่เสร็จ
ในสโมก
เอ้าไอ้เหี้ยยังชูไม่เสร็จอีกเหรอ
โอเมนโอเมน
ใช่
ไอ้เหี้ย
เอือ เอือเอือ
เติมพี่ดินด้วยไปแล้วไปแล้ว
เอือ
ไอ้เหี้ย
พี่ชุบไม่เสร็จอ่ะพี่ชุบเหลือนิดหนึ่งอ่ะ
กูนึกว่าเสร็จแล้ว
ไปแล้วทีเลย
เชื่อใจแชมป์ว่ะ
เมื่อไหร่เพื่อนส่งไอ้
เออเธอไหม
tutorial กูนะ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ยเหี้ยสโคปสไนดูดีนะ มันดูยิงแบบดูดีมากเลย
ขอให้กล่องใหญ่มึง
กูเนี่ยโยนกล่องใหญ่เขา
เอาเหรอ คนปั๊มปั๊มกันรัว
ไอ้ชี้ไปชุบไปชุบมา
ๆกู
วิ่งไปทำ quest ก่อน ทำ quest ทำ quest
เอาให้สำเร็จนะ
ไปแล้ว ชุบเลยว่ะชุบเลยว่ะตรงนี้เลยว่ะ
ได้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 หมดเลย
เพราะการชุบเกมนี้ก็คือวิ่งไปเก็บมาแล้วก็ชุบได้เลยเหรอวะเชี่ยดีวะ
อืมมันต้องมีไอ้นี่เนี่ยเครื่องบิน
เออ
ปกติ
เฮ้ยเยี่ยคีไม่ของจริง
ที่กูเล่นคือเวลาเก็บพวกอันนี้มาได้จะต้องไปหาเสาชุบหรือเหี้ยอะไรสักอย่าง
ใช่มันมันก็มีเสาชุบพกพาไง
อันนี้ยังไม่พกพานะพี่ผมไม่ได้ไม่ได้เอาพกพามา
อ๋อเหรอ
แต่มันมีตรงนี้เฉย
ปล่อยกูลงเลยปล่อยกูลงเลย เรียกเรียกร้อง
พี่พูดเองนะ
เรียกร้องความสนใจหน่อย
เดี๋ยวผมขอเช็ครอบๆก่อนได้ปะ มันยังมีอยู่อ่ะพี่
จริงไหมเนี่ย
แล้วผมก็จะดึงพี่มาอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยไม่เอาแล้ว
เฮ้ยมันสแกนแล้วเนี่ย
ตรงอื่นดีกว่าพี่
ไปเลยไปเลย หามุมไม่ได้
ตรงนี้ไม่น่าไหว
อ้าว สุดท้ายกูก็ลุกขึ้นมาอยู่ดีดีวะ
เอ้าเพื่อนชุบเหรอ
เออ ว้าว
ไม่ได้เอ เอฟ เค เฮ้ยเน็กเน็กเน็กระเบิดอัตตา
โอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ย แล้วกูแล้วกูต้องอยู่แบบ ไม่มีเฮียอะไรเลย
เออ โอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เน็กเน็กถอยมา อะไรวะ แล้วพี่พี่เพื่อนมันยังยืนชาร์จคออยู่
ไอ้เฮียเอ้ย แม่งเร็วๆสิเพื่อน เออกูรู้ว่ามึงทำได้เอ้า
ไม่ทัน เล็กต่อยเพื่อนยืนแจนกึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้กูไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยมึง
ที่แปดแล้วพี่
damage กูโคตรน่าอดสู
save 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 นี่ไง